มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกหก นะครับ ซึ่งตรงกับ วันขึ้น แปด ค่ำเดือน สิบสอง ปีเถาะวันนี้เป็นวันพระนะครับนะทำบุญใส่บาตรสวดมนต์จัดดูแลหิ้งพระดีๆนะครับ จะได้รับพลังงานที่ดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือนะครับผมอ่ะนะครับ วันนี้เรามาเช็คกันว่าคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันหรือ แปด วันนั้นนะครับรวมพุธกลางคืนเนี่ยนะครับจะได้ไพ่อะไรและมีเกณฑ์ชะตาเป็นอย่างไรนะครับ สีเสริมดวงในวันนี้นะครับ สีที่ดึงดูดโชคลาภก็คือสีม่วงนะครับ สีที่ดึงดูดนะครับ คนอุปถัมภ์และช่วยเหลือก็คือสีเขียวและสีฟ้า ส่วนสีที่นะครับห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีแดงนะครับผม แต่ก่อนจะไปรับฟังคำพยากรณ์คนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ กดไลค์กดหัวใจแชร์คลิปนี้ให้เป็นธรรมทานนะครับ กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เป็นสะพานบุญกันด้วยเนาะคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับ เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนะครับ ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน แต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับ มีค่าเปิดดวงชะตานะครับ พยากรณ์อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ คนที่ชมทาง TikTok ถ้าสนใจกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลย ส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นคุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผม อ่ะพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดนะครับผม อ่ะใครที่ชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จใครที่เพิ่งรับชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกนะครับ ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ที่ดีกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ไว้ในทุกๆแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยกันละกัน อาจารย์จะเริ่มจากท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับนะวันนี้ จะได้ไพ่อะไรได้ไพ่ justice นะวันนี้ให้ระวังการมีปากมีเสียงความขัดแย้งหรือว่าปัญหาที่คุณเจออยู่นะครับ อะไรที่นิ่งได้ก็นิ่งนะครับ อะไรที่เสี่ยงเกินไปก็อย่าเพิ่งลงมือทำมันนะครับนะทำในสิ่งที่คุณมั่นใจอยู่แล้วดีกว่านะครับผมการเงินนะครับให้ระวังการมีปากเสียงมีปัญหาทะเลาะหรือขัดแย้งกับ หุ้นส่วนหรือการเงินนะครับนะไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่เนาะนะครับอย่าเพิ่งลงทุนสุขภาพนะให้ดูในเรื่องของน้ำเหลืองเสียปัญหาในเรื่องภูมิแพ้นะครับที่จะเข้ามานะครับ ความรักคนโสดวันนี้ยังไม่สมหวังคุณยังชั่งใจอยู่นะครับนะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปยังโดดเดี่ยวอยู่นะครับ คนที่มีคู่วันนี้นะครับถ้ามีอะไรเกิดขึ้นขอให้ใช้ความถูกต้องนะครับเป็นตัววัดนะครอบครัวคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้นะฮะขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พระพิฆเนศและพระแม่ศรีอุมาเทวี เพื่อเพิ่มพลังงานชีวิตนะครับ เพิ่มความโชคดีให้มากขึ้นนะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่ The Emperor นะครับอีกแล้วนะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่าโชคดีมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์คอยช่วยเหลือนะครับทำให้กิจการงานของคุณนั้นประสบความสำเร็จนะคุณต้องสู้แต่คุณต้องลุยนะนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้จะมีโชคลาภจากผู้ใหญ่นะครับนะมอบหมายงานดีๆเงินดีๆมาให้นะครับสุขภาพครับวันนี้นะการเจ็บป่วยก็ทุเลาเบาบางลงนะครับไม่มีปัญหาอะไรความรักคนโสดวันนี้จะมีคนแนะนำนะครับมีคนเป็นพ่อสื่อแม่ชักให้กับคุณเนาะนะครับอาจจะมีโอกาสได้สมหวังนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณจะได้รับโอกาสดีๆหรือรับสิ่งดีๆจากแฟนหรือคนรักของคุณอย่างแน่นอนวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ องค์ พระนารายณ์นะครับหรือว่าองค์พระพิฆเนศจัดหิ้งพระดีๆให้สะอาดสะอาดนะครับโชคลาภจะได้เข้ามานะท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ อ่าโอ้โหได้ไพ่สิบดาบนะวันนี้ใครที่นะครับทำกิจการเป็นหุ้นส่วนให้ระวังการทะเลาะหรือความขัดแย้งหรือการไม่ไว้ใจกันเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับให้รอบคอบในเรื่องของการดูในเรื่องของบัญชีดูเรื่องของงานให้ดีๆนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะระวังจะถูกหลอกนะครับจะถูกไปลงทุนนู่นนี่นั่นนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับ สุขภาพให้ระวังอาการปวดหลังปวดเอวปวดตามข้อนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้ต้องให้ระวังความหวาดระแวงของตัวคุณเองจะทำให้ความรักนั้นมีปัญหานะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้นะระวังจะมีคนมายุมาแหย่ให้คุณต้องแตกแยกกันอันนี้สำคัญทีเดียวนะครับต้องหูหนักๆวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พิฆเนศปางขจัดอุปสรรคนะครับและทำบุญโรงพยาบาลด้วยนะจะเสริมดวงเสริมชะตานะครับปัดเป่าโชคร้ายออกไปได้นะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่ The World นะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับถ้าใครที่ทำงานสายบันเทิงสายศิลปะเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับจะทำให้งานของคุณเจริญเติบโตนะการค้าการขายก็ถือว่าดีนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ถ้าหวังเงินเป็นก้อนๆก็จะได้ครึ่งหนึ่งนะครับนะแต่ก็มีเงินเข้ามาอยู่นะครับสุขภาพนะครับวันนี้การเจ็บป่วยก็นะครับก็ดีขึ้นอยู่ในระดับสมดุลที่ดีนะครับ ความรักคนโสดนะครับวันนี้จะมีคนเข้ามานะครับสนใจในตัวคุณหรือว่าแอบรักคุณอยู่นะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณรู้จักการปรับตัวเข้าหาแฟนได้ดีทีเดียวนะฮะความรักถือว่าแฮปปี้นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันนะครับให้ใส่บาตรพระปางอุ้มบาตรนะครับเนาะและพุธกลางคืนให้ไปไหว้พระปางป่าเลไลจะโชคดีมากๆนะครับท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีนะครับได้ไพ่แห่งการเฉลิมฉลองนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่าโดดเด่นในเรื่องของความสำเร็จถึงแม้จะต้องต่อสู้จะต้องแข่งขันแต่วันนี้คุณจะชนะนะครับนะต้องมีกำลังใจการเงินก็เช่นกันนะครับเหนื่อยหน่อยเนาะแต่ก็ได้เงินได้ทองนะครับการค้าการขายมีคู่แข่งแต่ก็นะคุณก็เอาชนะได้ สุขภาพนะครับวันนี้นะแข็งแรงนะครับมีไฟเต็มเปี่ยมเลยนะครับความรักคนโสดนั้นถือว่านะครับช่วงนี้นะครับความรักของคุณอาจจะมีคู่แข่งนะครับทำให้คุณต้องแบบต้องคอยอ่าทำคะแนนหน่อยเนาะก็จะดีนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้บางทีบางครั้งคุณมักจะชอบอยู่คนเดียวนะครับไม่ค่อยที่จะสนใจใครสักเท่าไหร่นะคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักของคุณนั้นจะเคลียร์ได้นะครับนะคุณต้องเข้าใจนะครับในแฟนของคุณมั่นใจในคนรักของคุณจะดีที่สุดนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักของคุณนั้นเกิดจากคุณไม่ค่อยเข้าใจกันต่างคนต่างไม่ยอมกันสุดท้ายทุกอย่างก็จะต้องค่อยๆปรับตัวให้ดีขึ้นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไหว้องค์พระตรีมูรติองค์พระพิฆเนศนะครับเพื่อที่จะเสริมดวงเสริมชะตาคุณให้ดีขึ้นนะครับผม ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับนะฮะ ได้ไพ่ Queen of Wands นะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะได้รับมอบหมายงานพิเศษงานดีๆนะครับจากเจ้านายนะครับหรือว่านะคุณเป็นที่น่าไว้ใจและจะได้อะไรดีๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับการเงินก็เช่นกันนะวันนี้ถือว่าเงินดีนะครับนะแต่ต้องขยันนะต้องลุยถึงจะได้เงินนะครับ สุขภาพก็ดูแข็งแรงการเจ็บป่วยก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้ไม่ค่อยที่จะสนใจใครสักเท่าไหร่นะคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักของคุณนั้นจะเคลียร์ได้นะครับนะคุณต้องเข้าใจนะครับในแฟนของคุณมั่นใจในคนรักของคุณจะดีที่สุดนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พระแม่ลักษมีเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์และความร่ำรวยครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่เก้าเหรียญนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่านะครับใครที่ทำงานการค้าการขายการลงทุนการเงินถือว่าโชคดีทีเดียวนะครับนะวันนี้จะมี สิ่งดีๆในเรื่องของการงานของคุณเข้ามานะครับการเงินก็เช่นกันจะมีโชคลาภก้อนโตนะครับเป็นราชินีแห่งเหรียญเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยนะครับ จะซื้อหวยจะลงทุนก็ลองดูนะครับสุขภาพนั้นดีขึ้นเป็นลำดับลำดับนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้คุณอยากอยู่คนเดียวนะครับอชอบสันโดษนั้นวันนี้นะครับ ก็เลยยังไม่อยากให้ใครเข้ามานะครับคนที่มีคู่วันนี้คุณกำลังสนุกอยู่กับงานนะครับจนบางทีลืมครอบครัวไปบ้างนะครับนะแล้วเป็นคนที่ชอบสันโดษนะครับวันนี้ก็นะกลับหันมาดูครอบครัวบ้างก็จะดีนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระแม่ลักษมีนะครับหรือว่าองค์พระแม่ศรีอุมาเทวีก็ได้นะครับจะเสริมโชคลาภได้เป็นอย่างดีวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับและช่วยแชร์เป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานขอให้สิ่งที่หวังไว้จงประสบความสำเร็จและสำเร็จครับ